สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดนายางภูเก็ตนะครับ เราจะมาทดสอบเจ้า DJI Osmo Pocket นะครับ กับ iPhone 12 นะครับ ว่าแตกต่างยังไง ทั้งคู่ใช้โหมด 1080p 60 frame rate per second นะครับ ก็ DJI Osmo ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ กับเจ้า iPhone 12 นะครับ มาดูกันว่า Selfie Mode เป็นยังไงบ้างครับ ดูทะเลด้านหลังมีเสียงไมค์นะครับ อันนี้ Osmo Pocket ไม่ได้ติดเลนส์อะไรเลยนะครับ ส่วนเจ้า iPhone 12 อ่ะเป็น ใช้กล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้ 1x นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้า iPhone 12 นะครับ เป็นโหมดที่ 0.5 นะครับ มันว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับ ที่ DJI Osmo Pocket เนี่ย สุดมือผมเลยนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็น น่าจะมืดๆนิดนึงOsmo ต่อไปนะครับ เราจะทดสอบ การใช้ กล้องด้านหลังในการเซลฟี่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ กล้องเซลฟี่ iPhone 12 นะครับ iPhone 12 กับ Osmo Pocket ครับ ให้ดูมุมเดียวกัน ผมยุ่มหน่อย iPhone 12 อันนี้ Osmo Pocket นะครับ เอาที่เดียวกันมุมคล้ายๆกันนะครับ iPhone 12 กับ Osmo Pocket นะครับ Osmo Pocket กับ iPhone 12 ให้ดูเปรียบเทียบสีนะครับ เปรียบเทียบสีแล้วก็ เปรียบเทียบสีกับความกว้างแคบของเจ้าภาพนะครับ ถ้าเป็นโหมดภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายผมคิดว่าคง iPhone 12 คงกินขาดนะครับ ก็เราอยากให้มาดูเปรียบเทียบกันที่สีแสงมิติภาพนะครับ แล้วก็เสียงว่าเจ้าตัว Osmo Pocket เนี่ยทำได้ดีแค่ไหน แล้วก็ตัว iPhone 12 ทำได้ดีแค่ไหนครับ ส่วนเรื่องวิดีโอแน่นอนว่า ต้องมาดูที่ไฟล์กันครับ แต่ส่วนตัวที่ดูจากหน้าจอ iPhone 12 เนี่ยคิดว่า iPhone 12 น่าจะทำได้ดีกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาไป render ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูกัน เลนส์วายนะครับ iPhone 12 อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ Osmo Pocket นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังเป็นทะเล ก็ Osmo Pocket เนี่ยก็จะถือเดินถ่ายได้ ต่อไปนะครับเป็น selfie mode ครับเราจะเดินถือนะครับระหว่าง เราจะทดสอบการสั่นว่าระหว่างเจ้า DJI Osmo Pocket เนี่ยกับ iPhone 12 เนี่ย ตัวไหนทำได้ดีกว่ากันนะครับ ก็เมื่อกี้ iPhone 12 นะครับก็จะอยู่บนขาตั้งข้างหลังครับที่เห็นอยู่ ก็ เนี่ยครับเดินไปเรื่อยๆอันนี้เดินปกติเลยนะครับไม่ได้เดินช้าเดินย่อเพื่อให้สั่นสะเทือนน้อยลงนะครับ เราลองดูว่าสภาพแสงที่แตกต่างกันนะครับ เป็นไงบ้างด้านนี้นะครับ เราจะหันไปเรื่อยๆแสงด้านนี้นะครับ ทะเล ด้านหลังทะเลนะครับ iPhone จะเห็นเรือประมงนะครับกำลังเข้า2ลำแต่เจ้า Osmo Pocket ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี้ออกไปทะเลนะครับแสง โอเวอร์นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนู้นครับ นี้ด้านหนึ่ง ด้านหลังก็เป็นแนวป่ากับภูเขาแล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับ ไม่รู้ว่าไมโครโฟนเจ้า iPhone 12 อ่ะจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่เราเดินครับต่อไปเราวิ่ง Osmo Pocket โฟกัสยังจับได้นะครับ iPhone 12 ก็ รู้สึกว่าภาพจะสั่นนิดๆนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้เรา เสร็จสิ้นการทดสอบเท่านี้นะครับก็ ลองดูกันเองแล้วกันว่า iPhone 12 กับ Osmo Pocket เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ